สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการแกะรอยกราฟเปิดตำราเทรดนะครับ วันนี้วันที่ 10 เดือนเมษายน 2563 นะครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับกราฟภาพใหญ่นะครับ เพื่อให้เห็นภาพกันชัดๆนะครับ คือการที่กลับมาไล่เรียงกันใหม่เนี่ยเพื่อหาจุดที่มันผิดพลาดนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมี Sto เข้ามาเพื่อมองหา hiddenbear เพื่อหาคลื่น B นะครับ ซึ่งตรงนี้ชัดเจนว่าถูกต้องแล้วนะครับ แล้วทีนี้ก็คือไอ้คลื่น C ที่เรากำลังเล่นกันอยู่เนี่ย มันถูกหรือมันผิดนะครับ กลับมาดูกันใหม่อีกทีหนึ่ง ก็มาทุกคลิปผมก็ย้อนกลับมาดูนะครับ แต่วันนี้ผมเห็นข้อผิดพลาดนะครับ คือนะครับในส่วนของ RSI เนี่ย จากตรงจุดเนี้ยนะครับ ตอนแรกผมมอง <laughs> ว่ามันเป็นไอเนี่ย แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ มันเป็นแท่งนี้ มันไม่ใช่แท่งนี้นะฮะ มองยังไงก็ไม่รู้นะครับ ดันเป็นว่าแท่งตรงนี้นะครับ มันเป็นคลื่น3นะ แล้วก็ขึ้นมาเนี่ยเป็นคลื่น4ของชุดนี้นะครับ ชุดจากเนี้ย1 2นะครับ เป็น3เป็น4เป็น5นะครับ คือตอนแรกเรามองว่าตรงนี้มันเป็น5 fail แต่การที่จะเป็น5 fail เนี่ยลืมกฎของ impulse wave ไปว่า ถ้ามันจะเป็น terminal impulse wave เนี่ยคลื่น4มันต้อง overlap หัว1แล้วก็กินพื้นที่ของคลื่น2ลงไป มันถึงจะส่งผลให้5 fail เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ผิดนะครับ ตรงนี้จุดนี้ผิด เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะตรงนี้จะเป็นคลื่น3หรือคลื่น5คือมันสิ้นสุดตรงนี้ เพราะโดยภาพมันแล้วเนี่ยมันเกิด divergence ขึ้นตรงนี้ชัดเจนนะครับ คือตรงนี้เห็นแท่งสีเขียวนี่ไหมมันทำราคาต่ำลง แต่ว่า RSI มันดีดตัวสูงขึ้นนะครับ คือที่ผ่านมาเรามองว่าตรงนี้เป็นไอ้จุดแท่งนี้นะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะ มันกลายเป็นว่าตรงนี้มันมี divergence เล็กๆขึ้นที่เรามองไม่เห็นใน daily พอตรงนี้เราผิดพลาดปุ๊บ ส่งผลให้เรามองภาพพวกนี้ผิดไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าเราเริ่มนับตั้งแต่ตรงนี้ เราไม่ได้เริ่มนับจุดนี้นะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เราก็กลับมามองใหม่ คือวันนั้นที่เราก่อนหน้านั้นเรามองว่าตรงนี้เป็นซิกแซก เพื่อจบ 4 แล้วลง 5 ถ้าสมมติว่าตรงนี้คือ 3 แล้วขึ้น 4 ลง 5 เนี่ยเป็นซิกแซกได้ไหม ถ้าเป็นซิกแซกเนี่ยผิดกฎแล้วนะครับ ผิดกฎยังไง คือการที่จะเป็นซิกแซกเนี่ยมันต้อง retest น้อยกว่าหรือเท่ากับ 61.8% ของ Impulse Wave ชุดก่อนหน้า ไอ้ตัวนี้มันมากกว่า 61.8% นะครับ เนี่ยมันมากกว่า 61.8% นะ นี่คือ Impulse ชุดก่อนหน้านะครับนี่ ไม่ว่าตัวนี้จะเป็น 5 หรือ 3 นะ โอเค เพราะฉะนั้น กฎข้อนี้มันผิดไปแล้วนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราไม่ได้นับขึ้นตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เรานับแค่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น ตรงนั้นถือว่า ยกเลิกไปนะครับ เรามาเริ่มนับกันใหม่ ถ้าตรงนี้เป็น 3 ขึ้น 4 ลง 5 เนี่ย ตัวนี้จะเป็นอะไร ตัวนี้ ถ้าจากภาพที่มองเห็นด้วยตานะครับ มันก็จะเป็น triangle นะ ทำไมวันนี้ถึงมองว่าเป็น triangle นะครับ คือจากก่อนหน้าโน้นนะครับ เรามองกราฟ เราไม่รู้นะว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ คือเราเริ่มต้นจากจุดนี้คือมันผิดพลาดไปแล้ว แต่ทีนี้เรามาเริ่มต้นจากนี้ การมองกราฟเรามองมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เบื้องต้นเราต้องมองเป็น impulse wave ไว้ก่อน เพราะว่าเราไม่รู้ว่า ไอ้คลื่นข้างหน้ามันจะเป็นอะไรนะ พอภาพมันเฉลยออกมาปุ๊บเนี่ย ประกอบกับเรามองผิดตั้งแต่ต้นเนี่ย เราก็เลยนับผิดกันหมดเลยนะ พอภาพมันเฉลยออกมานะฮะ คือมันกลายเป็นว่าตรงเนี้ย เป็น triangle นะฮะ แล้วในกรณีที่ตรงนี้มันจบ C แล้วล่ะ คือดูจาก stochastic เนี่ย มันมีโอกาสที่มันจะ จบเป็นคลื่น 5 ตรงนี้คลื่น 4 จบตรงนี้ได้ เพราะว่ามันเป็นเกิด divergence ขึ้นตรงนี้ แล้วชุดคลื่นที่มันขึ้นมาตรงนี้มันเป็นชุดคลื่นที่ใหญ่ แล้วมันเกิด hiddenbear ขึ้นตรงนี้ หมายความว่าตรงนี้มันมีโอกาสที่จะเป็น 1 ลง 2 คือจริงๆ ถ้ามันจะเป็น 4 ลง 5 นะครับ ไอ้ stochastic มันน่าจะขึ้นมาแค่แถวๆเนี้ยแถวแถว แถวแถว60 แล้วก็เอี้ยวตัวลงมา แต่ตรงเนี้ยคือมันขึ้นมาสูงนะขึ้นมาทำ hiddenbear กับคลื่น B เนี่ยแสดงว่ามันมีโอกาสที่จะเป็น 1 ลง 2 แต่เราก็จะไม่ทิ้งจุดประเด็นที่ว่าตรงนี้คือคลื่น 3 ขึ้น 4 ลง 5 นะฮะ เราจะมองใน 2 กรณีนะ ถ้าตัวนี้ขึ้นเป็น 1 ลง 2 นะ ชุดนี้ก็จะเป็น motive wave นะฮะ motive wave ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ 5 คลื่น แต่ในชุดของ 5 คลื่นเนี่ย subdivide ของคลื่นย่อยเนี่ยมันจะมี คลื่นละ3นะครับ3 3 3จนครบ5คลื่นนะครับ คือเอาง่ายๆมันก็เหมือน triangle นั่นแหละ triangle แต่ triangle มันจะเป็นชุดของ corrective ไง คือถ้าเรามองว่าตรงนี้คือ4ลง5อันนี้ก็จะเป็น triangle เป็นชุดของ corrective นะฮะ มันก็ซีรีส์ขึ้นย่อยเหมือนกัน5คลื่นเอ้ย3 3 3เหมือนกัน A B C D นะฮะ โอเค ในกรณีที่มันเป็นคลื่น1ลง2เนี่ย ในกรณีที่เป็นคลื่น1ลง2นะครับ มันจะมีเงื่อนไขยังไงนะครับ คลื่น1นะครับลง2นะครับมันจะมีเงื่อนไขยังไงนะครับ คลื่น1ลง2เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยมันจะต้องลงมาเป็น A B C นะครับ3คลื่นนะครับ ในส่วนของปลายคลื่นเนี่ยห้ามต่ำกว่าโลนี้นะครับผมอันนี้มัน ขีดลงมาต่ำไปนิดหนึ่ง ในส่วนของปลายคลื่นเนี่ยห้ามต่ำกว่าโลนี้นะครับห้ามต่ำกว่า 3,800 3,858 เนี่ยนะครับ แล้วมันเป็นอะไรได้อีกนะครับนอกจากเป็น ABC Zigzag หรือ Flat แล้วเนี่ยมันยังเป็น Triangle ได้อีกด้วยนะครับ มันยังเป็น Triangle ได้อีกด้วยนะครับ อันนี้คือกรณี1ลง2แล้วหลังจากนั้นก็จะขึ้นไป นะครับ อันนี้คือกรณี1ลง2นะ แล้วกรณีที่เป็น4ขึ้นตรงนี้เป็น4ล่ะ กรณีที่คลื่นตรงนี้เป็น4 4เปลี่ยนสีนิดนึงแล้วกันเนาะ ลง5แล้วลง5เนี่ยชุดคลื่นมันจะต้องเป็น5คลื่นครับ แล้วมันต้องทำ new low ครับ แล้วมันต้องทำ new low นะครับคือ low ตรงนี้มัน 3,858 มันก็อาจจะทำที่ 3,500 3,800 หรือ 3,700 ก็ได้ นะ คือมันต้องเป็น new low แต่ห้ามต่ำกว่า 3,200 โลเดิมของปี อะไรนะ 2019 นะ คือห้ามต่ำกว่าโลนั้นนะครับ อันนี้คือกรณีที่เป็น4ลง5นะฮะ เปลี่ยนสีนิดนึงนะครับจะได้เห็นชัด แล้วเมื่อจบ 5 แล้วทำไงต่อมันก็คือขึ้นครับ ก็จะขึ้นไปนะฮะ ก็จะขึ้นเป็นคลื่นที่3นะครับคลื่นที่3ของ คลื่น1ของ3อ่ะ ก็จะเป็นในรูปแบบนี้อันนี้คือภาพใหญ่นะครับ อันนี้คือภาพใหญ่นะครับภาพใหญ่ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับก็คือแบ่งกันเป็น2กรณีนะฮะเงื่อนไขก็ตามนั้นนะครับ ก็คือถ้าเป็น1ลง2นะก็คือตั้งแต่ 38.2 ยัน 78.6 นี่แหละยันนี่แหละ คือถ้าหลุดเส้นนี้ลงมาก็ทำการ short ได้นะครับส่วนคนที่ถือ spot นะฮะก็คือ ถือครองซื้อตรงไหนก็ได้นะครับเพราะตรงนี้คือ ปลายคลื่นแล้วล่ะ สำหรับ คือจุดต่ำสุดแล้วล่ะ ถือครองไว้ 3-4 เดือนขายนะมีกำไรนะฮะ นอกจากว่ามันหลุดโลไป 3,200 นะอันนั้นค่อยปล่อยแล้วค่อยไปซื้อใหม่ที่ราคาต่ำกว่านั้นนะครับแต่ดูแล้วมันไม่ใช่แล้วล่ะ มันจะเกิดที่2กรณีนี้แล้วล่ะนะ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นใหม่นะครับคลิปที่ผ่านๆมาอันนั้นโมฆะไปก่อนนะครับเรามามองจุดนี้ก่อนนะครับ แล้วทีเนี้ย ตอนเนี้ย ไอ้จุดเนี้ยมันจบหรือยัง ไอ้ปลาย triangle ตรงเนี้ยหรือปลาย motif wave ตรงเนี้ยมันจบหรือยังนะฮะ เรามาดูนิดหนึ่ง ถ้าดูตรงนี้ก็เหมือนจะจบนะเหมือนจะจบเหมือนจะเบี่ยงหัวลงนะ เดี๋ยวเราซูมเข้าไปที่1ชั่วโมงเลยแล้วกัน แต่จากภาพเมื่อกี้นะครับลืมชี้ให้ดูตรง RSI เนี่ยดูเหมือนจะเกิด hiddenbull นะดูเหมือนจะเกิดปลาย ดูเหมือนจะยกปลายขึ้นนะ เหมือนจะ หลอกยังไงไม่รู้ อันนี้คือภาพ1ชั่วโมงนะครับ แล้วเรา กรณีที่เรามองกันไปเนี่ย มันผิดไปแล้วเนี่ยแล้วเราจะมองกันยังไงว่าตรงนี้คือ triangle นะครับเรามานับคลื่นกันนะครับถ้าขึ้นเป็น1นะมันจะเป็น motif หรือ triangle น่ะมันจะขึ้นซีรีส์ขึ้นย่อยมันเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่ามันใช้คนละกรณีนะฮะ อันนี้มันจะเริ่มเป็นนะครับ A B C นะฮะ เปลี่ยนสีนิดหนึ่งนะครับ เป็นสีขาวแล้วกันนะครับ นะครับ ตัวนี้จะเป็น A B C ชุดแรกนะครับ แล้วก็เป็น A B C ชุดที่ 2 เป็น A B C ชุดที่ 3 ส่วนชุดที่ 4 เนี่ยจะเป็นตัวนี้ เป็น A B C ตัวนี้จะเป็น triangle แล้วล่ะ ส่วนชุดเนี้ยชุดสุดท้ายเนี่ย อันนี้คือชุดสุดท้ายเนี่ย ตัวนี้คือ A ละ อันนี้ A B C เนี่ยประเด็นคือมันตรงเนี้ยมันเหมือนกำลังจะหลอก ผมมองว่ามันยังขึ้นได้อีกนะครับ ไปที่ประมาณแถวแถว 7,500 เนี่ย นับยังไงเหรอครับ อะไร A B C อะไรก็ไม่รู้ คือนับอย่างนี้ครับ อันนี้ A B C นี่คือ 1 ถ้าเป็น motif เนาะ1 A B C 2 A B C 3 A B C 4 แล้วก็ A B C 5 แต่ถ้าเกิดว่าคือ motif นี่มันเป็นเทรนด์เป็นเทรนด์เพื่อที่จะขึ้นไงเป็น leading diagonal ไงก็คือเป็นเพื่อขึ้น 1 ลง 2นะ แต่ถ้าเป็นไอ้ตัว triangle เนี่ยก็คือเป็น A B C D แล้วก็ E ก็คือขา E สุดท้ายเนี่ย มันยังเหลือ subwave อีกคลื่นหนึ่ง แล้วราคาเนี่ยมันเหมือนจะหลุด trend line ลงมาแล้ว เหมือนจะหลุด trend line ลงมาแล้ว คือการนับคลื่นย่อยเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดได้นะครับ คืออย่าไปถือสาตรงนั้นมากนะครับ คือให้มองภาพรวมนะครับ ภาพ daily นะภาพรวมภาพหลักนะในจุดที่มันจะไปนะครับ ก็คือแนวป้องกันคือถ้ามันหลุดลงมาเนี่ย หลุดลงมาเยอะๆเนี่ย เราก็ตามนะ แต่ตรงเนี้ยมันดูเหมือนมันกำลังจะเกิด hiddenbear ขึ้นมายังไงครับ ตรงเนี้ยดูสิครับ อันนี้ C ตรงเนี้ย อันนี้คือ x ใช่ไหมอันนี้อันหนึ่งเนี่ยสองเนี่ยสามสี่ห้าเนี่ยใช่ไหมเนี่ยตรงสองเนี่ยมันเกิดเนี่ยดูดิ hiddenbear ขึ้นมา แล้ว Sto มันก็รอบมันก็จบแล้วใน1ชั่วโมงนะอันนี้เรามอง1ชั่วโมง ซึ่งมันมีโอกาสที่มันจะขึ้นมาอีกชุดหนึ่งเพื่อจบขึ้นตรงนี้แล้วค่อยลง อันนี้เหมือนจะตบหลอกนะฮะโอเค อันนี้คือมุมมองในภาพเล็กนะครับเอาจบแค่นี้ดีไหม <laughs> มันก็ มันมีความเป็นไปได้ที่มันจะตบหลอกนะผมคิดว่ามันน่าจะตบหลอกเพื่อขึ้นมาอีกชุดหนึ่งเล็กๆเนี่ย แล้วก็ลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ถ้ามันหลุดนะครับถ้ามันหลุดลงมาจริงๆจังๆนะคือถ้ามันหลุดลงมาเนี่ย คือถ้ามันหลุดลงมาปุ๊บใช่ไหมแล้วมันดีดขึ้นไปข้างบนแล้วมันชนแค่ตรงเนี้ย แล้วมันลงมา อันเนี้ยยืนยันในการลงนะครับยืนยันในการลงนะครับในกรณีนี้นะครับเพราะฉะนั้นจุดป้องกันของเราก็คือยังไง ก็คือมารอ ให้มัน retrace ขึ้นไปก่อนคือมันลงอ่ะปล่อยให้มันลงไปก่อน พอมันลงมาแล้วมัน retrace ขึ้นมาชนตรงเนี้ย ชนตรงนี้ปุ๊บแล้วมันหันหัวลงมาเนี่ยแล้วมันหลุด low ไอ้ตรงเนี้ย นะครับ เนี่ยมันหลุด low ตรงเนี้ย นะครับ พอมันหลุด low ตรงนี้ปุ๊บเพื่อนเข้าตรงเนี้ย นะฮะอันเนี้ยปลอดภัยแล้วก็ได้กำไรชัวร์นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ผมว่าเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันยืดยาวนะแต่ผมคิดว่าวันนี้คลิปวันนี้มีประโยชน์นะมีประโยชน์ แล้วก็การนับมาทั้งหมดเนี่ย ถูกต้องนะ ผมคิดว่ามันมีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์ที่ถูกต้องสูงกว่าคลิปที่ผ่านๆมานะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมจะรีบลงนะครับรีบลงวิดีโอให้เพื่อนๆนะครับได้พิจารณานะครับแต่ยังไงก็อย่าลืมใช้พิจารณญาณของตัวเองประกอบเข้าไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามด้วยหากเห็นว่ามันมีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ Bitcoin Scripture นะครับ แฟนเพจนะฮะเข้าไปเป็นคนแรกกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ